นี่ก็คือ กรอบบันนะคะ ก็จะเป็นท่อนพวงมาลัยนะที่เป็นลักษณะเปลวคลื่นนะคะที่มีการสลักอย่าง สวยสดงดงาม ก็โดยส่วนมากก็คือ ด้านหน้าของปราสาทมักจะถูกการสลักก่อนนะคะ ถูกการแกะสลักให้สวยงามก่อนนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นพระฤาษีต่างๆนะคะ ที่เราเห็นไหม เขาจะแกะ ส่วนสำคัญของกรอบประตูก่อน แล้วก็ส่วนต่อมาก็คือสิ่งที่จะต้องเสร็จก็คือบันนะคะ ที่มีหน้าการนะคะ แล้วก็มี พระวิษณุนะคะชันเขา หรืออาจจะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ หรืออาจจะเป็นพระศิวะนะคะ อุ้มนางปารวตีนะคะส่งโคนะคะส่งโคนนทินะคะ หรืออาจจะเป็นพระกฤษณะนะคะที่กำลังมีการต่อสู้นะคะกับ พญานาคนะคะต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เองมีความเกี่ยวพันมีความสัมพันธ์กับปรัชญาแล้วก็ ของพราหมณ์ฮินดูนะคะ